มื้อนี้สิพาทุกคนออกเที่ยวนอกพื้นที่จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนลูก
ไปงานกาชาดกัน
อ๋อ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวงานกาชาดจังหวัด
สกลนคร
ไปกันค่ะ
และแล้วตอนนี้เฮาก็ฮอดประตูเข้างานค่ะ สิพาทุกคนย่างชมงาน แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นอาหารการกินเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมากินอาหารในงานกาชาดจังหวัดสกลนครกันจ้า
เป็นไร นี่อย่างนั้น ฮะ ทำไม ฮะ พ่อไม่กินเหรอ อยากสอง 200 เจ๊จ้ะ ช่วย ไม่เอา 30 ก็พอ
สังเกตทุกร้านที่แวะก็สิเป็นร้านอาหารซะส่วนหลายเลยค่ะ แต่ว่าเห็นบ่ อ้ายเพิ่นก็สิขอชิมก่อน อันนี้ก็สิเป็นไส้กรอกเปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวหน่อยๆ นะคะ บ่ได้เปรี้ยวหลาย
เอาไหน ตรงไหน คนเสื้อแดงไม่ได้เลยเหรอ
นี่คือร้านแรกเลยค่ะ ที่คุณพ่อเพิ่นแวะ แล้วก็ไม่ใช่ร้านอาหาร บ่คิดบ่ฮู้ว่าอิหยังค่ะ เฮ็ดให้เพิ่นแวะได้ จับอันนั้นวางอันนี้ วางอันนี้ จับอันนั้น บายไปบายมาอยู่จ้า บัดสิซ้ำฮู้อยู่บ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นได้อิหยัง ได้ไฟฉายอันน้อยๆ อันหนึ่งจ้า พอคุณพ่อเพิ่นพอใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับไฟฉายอันน้อยนิดของเพิ่น เฮาก็เดินทางต่อเลยค่ะ แต่ว่าร้านที่เฮามุ่งหน้าไปก็สิเน้นเป็นอาหารคือเก่า เพราะว่ามื้อนี้เฮาตั้งใจสิมากินโดยเฉพาะเลยค่ะ
หลังจากที่เดินพอใจในช่องกินไหนได้แล้ว เงี้ยวได้ถุงเดียว ว่าจะเป็นของพ่อใช่ไหม ไปเดินทางค่ะ จะกลับแล้วนะคะ นี่คือออกมาจากงานแล้วนะคะ พี่ข้าวฟ่างได้อะไรลูก
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ของพ่อเขาไม่ได้อะไรเลย
พ่อไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ใช่
อัน
ไหนโชว์หน่อยได้อะไรบ้าง โซ่เนี่ยได้อย่างเนี้ย อันนี้อะไร
ยังไงวะ
ขนมหม้อแกง โอ้ยใช่ไหมเออถูกขนมหม้อแกง
กดปุ่มก่อนมันนะเออ
ไหนนี่ของใคร ของใคร
ของพ่อ
เอาเหรอ
ลุงเขาลุงออกลุงออกลุงออก